สวัสดีครับ กับผม xvs Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างตู้เสื้อผ้าในเกม Minecraft นะครับ ก่อนแรกครับ เตรียมบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ slab นะครับ แล้วก็แผ่น dispenser แล้วก็ที่แผ่นเหยียบนะครับ แล้วก็แผ่นเหยียบแล้วก็ป้าย แล้วก็ที่วาดรูปนะครับ ก็นี่ครับขุดลงไปแบบนี้นะครับขุดลงไปปุ๊บนะครับ ให้เป็นขุดลงไปสามบล็อกนะครับ แล้วก็วางสามบล็อกสองแถว แถวละสามบล็อกนะครับ ก็วาง dispenser แบบนี้ครับ แล้วก็วางไม้ลงไปครับจึ๊บแต่ตามจริงจะเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็วางไปแบบนี้ครับ แล้วก็เอาบล็อกไม้นะครับ แล้วก็บล็อกไม้วางลงไปแบบนี้นะครับจึ๊บอุ๊ยผิด แล้วก็บล็อกไม้วางไปอย่างนี้เสร็จแล้วครับ ก็ติดป้ายนะครับ ไม่ต้องเขียนอะไรนะครับ พอไม่ต้องเขียนอะไรเสร็จใช่ไหมครับ แล้วคุณก็เอาแผ่นวาดรูปเลยครับไปติดครับปึ๊บ แล้วก็ที่เหยียบครับติดตรงนี้ครับที่เหยียบ ติดที่เหยียบเสร็จแล้วก็ติดแผ่นป้ายปึ๊บติดยากเนาะแนะนำให้ใช้เป็นสปิปโคลเลอร์ครับ จะได้ติดง่ายๆอุ๊ยเมื่อกี้จะติดแผ่นเหยียบต้องกดย่อตัวลงครับปึ๊บนี่พอวางได้แบบนี้แล้วก็ไปวางอีกฝั่งหนึ่งครับปึ๊บพอไปวางอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนี่ครับพอยิ่งยากอยู่เนี่ยโอ้ยจึ๊บจึ๊บนะพอได้แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาชุดเกราะมาลองดูครับ ต่อไปก็ต้องเตรียมประตูมาครับ ผมแนะนำให้เป็นโอ๊กดอนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เตรียมชุดเกราะมาครับ จะเป็นชุดเหล็กชุดไดมอนด์นะครับปึ๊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 บโอ้ ฝนตกนะครับฝนตก T O O T O G G L E D O W N F A L L นะครับ จึ๊บฝนก็จะหายตกเองนะครับ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวมันก็หายตก หายตกโอ๊ย โอ้ยยังไม่หายตกสักที ครับ G A ครับ T T ครับ T O G G L E D O W N F A L L ครับ กดไปครับ นะ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวมันจะหายตกแล้ว หายตกแล้วครับ โอเคครับพอได้แบบนี้ใช่ไหมครับก็ใส่ชุดเกราะลงไปครับ ปึ๊บ อันนี้ก็ใส่ ส่วนอันนี้ใส่ เสื้อ อันนี้ใส่กางเกง ครับ แล้วดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองให้ดูนะครับ นี่ครับรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวปรับมุมมองให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งครับมัน รอนานหน่อยนะครับ โอเคกดเข้าไปเลย นี่ครับเดี๋ยวผมจะปรับมุมมองให้ดูนะครับ นี่นะครับเรามาดูมุมมองกันเลยนะครับว่าจะใส่ เสื้อผ้าได้หรือเปล่า ดูนะครับนี่ก็ใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดก่อนนะครับ นี่เราใส่ชุดเพชรอยู่ใช่ไหมเนี่ย ที่มันแบบว่านี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ชูบนี่ครับก็จะใส่เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับก็เหมือนตู้เสื้อผ้านะครับ ส่วนพอคุณจะใส่ประตูคุณก็กดเข้าไปแล้วก็ ใส่ประตูแบบนี้ครับ ก็จะใส่ประตูได้แล้วครับ ครับใส่ประตูครับ อุ้ย ทำประตูผิดด้าน ก็ใส่ประตูแล้วก็จะเปิดอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปนะครับ แล้วเราจะใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะใส่ชุดเกราะลงไปเลยครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ การทำตู้เสื้อผ้าสำหรับใครอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ subscribe กันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ